Kong Bongตื้นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับจ้า ประวัติชีวิตยอดรักสลักใจครับจ้า
ขอกราบขอบคุณ
เด็กชายแอลหรือเด็กชายนิพนธ์ไพรวันครับเติบโตมาจากครอบครัวที่ฐานะยังไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าใดนัก เขาเป็นลูกชายคนสุดท้องของพี่น้องทั้งหมด8คนครับซึ่งเป็นชาย7หญิง1เด็กชายแอลนี่สุดท้องครับ เขาเกิดเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ 2499 ที่ตำบลงิ้วลายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรบิดาก็ชื่อนายบุญธรรมมารดาก็ชื่อนางบ่ายไพรวัน การศึกษานั้นก็จบแค่ป.4 ครับที่โรงเรียนบ้านหาดแตงโมอำเภอตะพานหิน และต่อมา บิดาคือคุณพ่อบุญธรรมก็ได้มาเสียชีวิตลงกระทันหัน ในช่วงที่เด็กน้อยก็เพิ่งจะอายุได้เพียง7ปีหรือ7ขวบ โดยฐานะที่ยากจน เด็กชายแอลก็จึงได้ออกร่อนเร่หาร้องเพลงตามบาร์รำวงสมัยโน้นได้เงินมาก็คืนละ5บาทบ้าง10บาทบ้าง ได้เงินมาเขาก็รวบรวมเอาเงินไปซื้อหนังสือซื้อตำรับตำราเอามาอ่านเองเรียนตามหนังสือด้วยตนเองว่างั้นเถอะครับ จนต่อมาเขาก็ได้มีโอกาสได้เรียนจริงๆกับเขาที่โรงเรียนถาวรวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็เป็นโรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ เรียนไปแล้วก็สอบเทียบจนได้ ใบสุทธิชั้นมัธยมศึกษาปีที่3หรือม.6 สมัยโน้นนะครับ และต่อมาพอเริ่มจะมีฐานะมีชื่อเสียงขึ้นยอดรักสลักใจก็จึงได้เข้าเรียนที่โรงเรียนพลตำรวจบางเขนในปี 2534 และพอเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นมากขึ้นเขาก็ยังได้รับปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปศาสตร์การดนตรีและศิลปะการแสดงโดยได้รับจากวิทยาลัยครูธนบุรีครับ ชีวิตเริ่มเข้าสู่แวดวงการแสดง ในสมัยที่ยอดรักยังเป็นเด็กเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าแอล ซึ่งก็เป็นชื่อเล่นของเขาของยอดรักนะครับ แอลนี่ได้ร่อนเร่สมัครร้องเพลงอยู่ตามวงรำวงครับ ซึ่งสมัยก่อนนั้นนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมวงรำวงนี่เป็นที่นิยมกันมาก จะมีเวทีขึ้นแล้วก็มีนางรำมานั่งสลอนอยู่บนเวทีแล้วก็มีดนตรีมีกองเชียร์อยู่ด้านหลังบนสุด แล้วก็เปิดการต้อนรับนักดิ้นนักเที่ยวเยี่ยวราตรีให้ไปซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ขึ้นไปเลือกโค้งเอานางรำที่ตนเองชอบแล้วก็รำไปรอบๆวงบนเวทีรอบละเพลงบ้างสองเพลงแล้วก็จะตกลงแล้ว วงดนตรีรำวงที่ยอดรักไปสมัครเป็นนักร้องเป็นกองเชียร์นั้นก็คือคณะเกตน้อยวัฒนาครับ ต่อมาเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปร้องเพลงประจำที่ห้องอาหารในตัวเมืองของอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เที่ยวนี้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วครับ โดยยอดรักใช้เพลงของสุรพลสมบัติเจริญไวยพจน์เพชรสุพรรณชายเมืองสิงห์และที่ถนัดที่สุดก็คือแนวเพลงของไพรวันลูกเพชรครับ มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่เขาขึ้นร้องเพลงเพลงนั้นชื่อเพลงใต้เงาโศกครับโศกเอ่ยยืนซึมเหมือนใจพี่โศก วิโยกใจซ้อน พิษโศกบันทอนสะท้อนดวงเจอเนี่ยประมาณนี้แต่ Kong Bongตื้นเคยได้ยินนะเคยร้องด้วยเพลงนี้ ซึ่งเพลงใต้เงาโศกเป็นเพลงของไพวันลูกเพชรครับ ก็บังเอิญไปถูกหูไปโดนใจไปปั้วเข้ากับนักจัดรายการท่านหนึ่งท่านก็คือท่านเด็ดดวงดอกรักซึ่งท่านเป็นนักจัดรายการชื่อดังมากสมัยโน้นแห่งสถานีวิทยุทอ04อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งคืนนั้นท่านเข้าไปนั่งทานอาหารแล้วก็ได้นั่งได้ฟังเพลงอยู่ที่ร้าน คุณเด็ดดวงดอกรักก็จึงได้ชักชวนชักนำเข้าสู่วงการเพลงแบบจริงจังสักที โดยท่านได้ตั้งชื่อใหม่ให้แอลว่ายอดรักเมืองพิจิตรจากนั้นก็ได้นำไปฝากกับครูเพลงชลธีธารทองผู้โด่งดังมากในสมัยโน้นจนคนในวงการขนานนามของครูชลธีว่าเทวดาเพลงเลยล่ะครับ พี่แอลหรือยอดรักเมืองพิจิตรนี่ท่านอยู่เลี้ยงลูกครูชลธีอยู่เกือบเกือบปีเลยครับ จึงได้บันทึกเสียงเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน3เพลงด้วยกัน ซึ่งก็มีเพลงสงกรานต์บ้านทุ่ง น้ำสังหลั่งน้ำตาและก็เต่ามองดวงจันทร์ ต่อมาท่านก็ได้รับการตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อให้ใหม่อีกครั้งโดยครูเพลงอีกท่านนั่นก็คือครูชวนชัยฉิมพวงศ์ คราวนี้เขาได้ชื่อใหม่ว่ายอดรักสลักใจ จากยอดรักเมืองพิจิตรเป็นยอดรักสลักใจนะครับและก็ใช้ตลอดมาจนปัจจุบัน ส่วนเพลงที่สร้างชื่อให้โดดเด่นที่สุดของเขาในยุคนั้นก็คือเพลงจดหมายจากแนวหน้าของครูชลธีธารทองนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้จัดการตั้งวงขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2519 โดยมีเด็ดดวงดอกรักเป็นผู้จัดการวง แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดเทียบเท่ากับนักร้องดังยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์สายันสัญญาชายเมืองสิงห์ไวยพจน์ประสุพรรณสอนเพชรสอนสุพรรณเป็นต้นครับ เขาทั้งร้องเพลงทั้งแสดงภาพยนตร์ทั้งแสดงละครมากมาย ภาพยนตร์ก็มีเช่นเรือเพลงสงครามเพลงนี่แสดงคู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์เสน่ห์นักร้องแสดงคู่กับสายันสัญญานะครับ จากนั้นก็มีการเล่นละครโทรทัศน์บ้างในปี 2533-34 นี่ ละครโทรทัศน์เรื่องนั้นชื่อเรื่องล่องเรือหารัก และตัวของยอดรักเองก็เป็นคนร้องเพลงเอกของละครคือเพลงล่องเรือหารักจนดังกระหึ่มทั้งหนังทั้งเพลงว่างั้นเถอะครับ ส่วนงานเพลงที่โด่งดังของเขาก็ตามมาอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงกำนันกำนายทหารเรือมาแล้วจักรยานคนจนร่องเรือหารักคาถามหานิยมรักสถานดินสะเทือนขาดคนหุงข้าวเมียมีเมียต้องมาห่มธงนอนตายทหารใหม่ไปกลอง30ยังแก้วโอ้อีกเยอะแยะแล้วอื่นๆมากมายเลยแหละครับ อยู่ต่อมาต่อมาจนถึงปี 2550 ยอดรักสลักใจของแฟนๆชาวลูกทุ่ง ท่านก็ถูกหมอตรวจพบว่า เป็นโรคมะเร็งตับระยะแรกครับ จากนั้น ยอดรักสลักใจก็เริ่มเข้าทำการรักษาเรื่อยๆมา จนเป็นข่าวเป็นคราวทางทีวีทางหนังสือพิมพ์มากๆสื่อต่างๆแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกับนักเพลงลูกทุ่งคู่แข่งสายันสัญญา รวมเกี่ยวโยงไปถึงเสรีรุ่งสว่างซึ่งเป็นเพื่อนรักของยอดรักสลักใจนะ ยอดรักรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งตับอยู่นานครับแต่อาการก็ยังคงมีแต่ทรงกับทรุด จนในที่สุดยอดรักสลักใจท่านก็ปฏิเสธการรักษาใดๆห้ามช่วยเหลือจะโคม่ายังไงก็ไม่ต้องช่วยเหลือ และแล้วต่อมาครับ วาระสุดท้ายของชีวิตก็มาถึง ยอดรักสลักใจ ท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระราม 9กรุงเทพมหานครด้วยโรคมะเร็งตับของท่านเมื่อเวลา 01:05 น.ด้วยวัยเพียง52 ปีเท่านั้นนะครับ โดยการจัดงานศพครั้งนั้นก็มีการจัดที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ครั้งนั้นก็มีบุคคลในวงการแสดงวงการบันเทิง ตลอดจนแฟนคลับแฟนเพลงหลั่งไหลไปร่วมไว้อาลัยจำนวนมากครับ และต่อมาก็ได้มีการพระราชทานเพลิงศพ โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้เสด็จไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดหาดแตงโมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรบ้านเกิดของท่านเอง เป็นอันว่าปิดตำนานของยอดนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแฟนๆนามยอดรักสลักใจ ทิ้งเอาไว้เพียงผลงานเพลงร่วม 5,000 เพลงไว้ให้พวกเราได้ฟังได้คิดถึงท่านมาจนทุกวันนี้ครับท่านสวัสดี อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับท่านสวัสดี